สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออกมาแบ่งปันเกี่ยวกับพลังงานของ พระจันทร์ดวงใหม่ พระจันทร์ข้างขึ้นของเดือนกันยายนนี้ มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังกว่าพระจันทร์ข้างขึ้นในครั้งก่อนๆอย่างไร พี่วีถึงได้มาทำอัปเดต เพราะว่าพระจันทร์ข้างขึ้นของเดือนกันยาเนี้ยค่ะ มันตรงกับวันที่ สิบห้า และวันที่ สิบห้า เนี้ยตรงกับราศีกัน ราศีกันเนี้ยเป็นราศีที่ความเบิกบาน เป็นราศีแห่งการเพาะปลูก เป็นราศีแห่งการ grounding ธรรมชาติ และสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นช่วงโอกาสดีๆมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะพระจันทร์ดวงใหม่ พระจันทร์ข้างขึ้นดวงใหม่นี้ของเดือนกันยา ซึ่งตรงกับราศีกัน ราศีแห่งการเพาะปลูก ราศีแห่งการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นการที่จะเซตเป้าหมายของเรา ตั้งเป้าหมายของเรา หรือเขาเรียกว่า set attention ใหม่ คือสิ่งที่คุณเคยทำ สิ่งที่คุณปรารถนาเป้าหมายของคุณ การตั้งเป้าหมายของคุณคือการวางปักหลัก คือปักจุดว่าชีวิตของเราในเดือนนี้ในช่วงนี้เราปรารถนาอะไร เพราะการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เป็นการที่เราจะโปรแกรมจิตของเราใหม่ จิตและสมองของเราใหม่ ในทุกๆเดือน หรือในทุกๆของพระจันทร์เต็มดวงใหม่เนี่ยค่ะ จะเป็นการรีเซ็ตจิต หรือการตั้ง attention หรือการตั้งเป้าหมายใหม่ เป้าหมายนั้นจะเป็นเป้าหมายเดิมของเรา แต่เป็นการปรับปรุงเสริมสร้างและเพาะปลูกอันใหม่ แน่นอนค่ะ เป้าหมายอื่นๆที่เราเคยตั้งไว้แล้ว แต่เมื่อถึงเวลาเราก็ตั้งอีก ตั้งอีกจนเกิดการ คมชัดในสมองของเราในจิตของเรา เหมือนกับการโปรแกรมจิต เราจะต้องโปรแกรมบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ ที่ๆที่ๆที่ๆเพื่อที่จะทำให้สมองและนิวรอนของเราเนี่ยเขาทำงาน เช่นเดียวกันในทุกๆเดือนในทุกๆครั้งที่มีในช่วงของพระจันทร์เต็มดวง ในช่วงของพลังงานเปิดพวกนี้ค่ะ เราจะต้อง set attention ใหม่หรือตั้งเป้าหมายใหม่ วันนี้พี่วีมี สาม แบบวิธีที่จะมาตั้งเซตเป้าหมายใหม่ให้กับทุกคนค่ะ คุณรู้ใช่ไหมคะว่าการเซตเป้าหมายใหม่ของคุณเนี่ยคืออะไร คุณปรารถนาอะไรในชีวิตของคุณ แน่นอนค่ะ ชีวิตของเราต้องมีการตั้งเป้าหมาย เมื่อก่อนเราอาจจะไม่รู้เรื่องของการตั้งเป้าหมายชีวิต เราอาจจะรู้แค่ว่าการตั้งเป้าหมายที่จะไปเที่ยวหรือในการสร้างธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีการตั้งเป้าหมาย ต่อไปเมื่อคุณได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือเรียนรู้ได้ดูคลิปพี่วี คุณจะเข้าใจว่าอ๋อการตั้งเป้าหมายคือเราจะได้ยิงเหมือนว่าการยิงธนูของเราเป้าของเรา ว่าเราจะทำอะไรและให้เราสร้างจิตของเราเนี่ยจู่โจมไปจุดจุดนั้น มันจะมีขั้นตอนนะคะ เพราะพรุ่งนี้วันที่สิบห้านี้พระจันทร์เต็มดวงตรงกับราศีกัน ซึ่งเป็นการที่เริ่มเพาะปลูกหรือเริ่ม set attention ฉะนั้นการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณ เขียนไว้ค่ะ เขียนเป้าหมายของคุณ ทำไมพี่วีถึงบอกว่ามีการเขียน ทำไมต้องแค่พูดอย่างเดียวได้ไหม แค่คิดอย่างเดียวได้ไหม การเขียนเหมือนที่เราตอนเป็นเด็กๆค่ะ เวลาเราเรียนรู้หรือทำอะไรเนี่ย เวลาเราเขียนเราจะจำได้ แต่การเขียนครั้งนี้มันมีความหมายมากกว่านั้น คือเราเขียนสิ่งที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาอะไร คุณปรารถนาเงินกี่บาทเขียนลงไป คุณปรารถนาชีวิตครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ คุณปรารถนาความรักที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข คุณปรารถนาธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู คุณปรารถนาสุขภาพดี คุณก็เขียน เขียนให้เต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ เขียนให้เต็มหน้ากระดาษ และเขียนเสร็จอ่านทีละช่อง และก็มีความสุขตรงนั้น ซึ่งวันที่สิบห้าเนี่ยคุณเริ่มเลยหรือคุณจะเขียนวันนี้เลยก็ได้ เขียนเสร็จ อ่านในแต่ละข้อแล้วจินตนาการความรู้สึกนั้น คุณได้รับแล้วเรียบร้อย คุณปรารถนาเงิน เงินนั้นคุณเอาไปทำอะไร เงินนั้นให้ใครมั่ง และเงินนั้นสร้างความสุขให้กับคุณและคนที่คุณให้เนี่ยอย่างไร มองให้เห็นภาพออกมาช่องที่สอง เขียนความรู้สึกของสุขภาพดี สุขภาพดีของคุณ เดินเหินยังไง กินอาหารไปร่วมพบปะผู้คน หรือทำภารกิจของคุณเนี่ย คุณมีความรู้สึกอย่างไร อ่านและจินตนาการ เมื่อเราเขียนแล้ว อ่านจินตนาการแล้ว ข้อที่สามก็คือ ให้คุณนำกระดาษตัวนี้ค่ะ ไปเผา ไปเผาก็คือถ้าในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า set it forget it ก็คือการ คือเอาไปเผาเนี่ย เราจะต้องมีการจินตนาการตรงนั้นด้วยว่าจักรวาลเห็นและรับรู้สิ่งที่เราได้รับแล้ว ให้เราจินตนาการว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ย เราเผากระดาษเผาเป้าหมายของเราเนี่ย ให้จักรวาลได้รับรู้และจักรวาลรับทราบ เหมือนกับคนจีนที่เขาเผากระดาษเผาเงินเผาทองให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มันคล้ายๆกัน แต่สิ่งนี้พี่วีได้รับมา มันเป็นสิ่งที่มีความหมายทั้งหมดเลย ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้สิ่งดีๆ ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ทำก็ได้ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ มันไม่มีอะไรเสียหาย ถ้าเกิดคุณไม่ทำ มันก็แล้วแต่ เพราะคุณมีฟรีวิล คุณมีทางเลือกที่จะดีกว่า คุณก็ไม่ต้องทำ เพราะพี่วีเองเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน เรื่องความเชื่อพวกนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าคุณทำและคุณมีความสุขก็คือทำ สิ่งไหนที่คุณทำแล้วมันมีความสุข คือพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขารับรู้ มันเป็นความรู้สึกของพระเจ้า ฉะนั้น เมื่อคุณทำแล้วลืมมัน ปล่อยมันไป แล้วคุณมารู้สึกสิ่งที่ว่าคุณได้รับแล้ว คุณรู้สึกยังไง นึกถึงเอาเอาอนาคตที่คุณตั้งไว้เนี่ยค่ะ มารู้สึกณปัจจุบันนี้ รู้สึกมันมีความสุขกับมันตลอดเวลาในช่วงเวลาปัจจุบันของคุณ เวลาที่คุณทำหน้าที่การงานหรืออยู่ในปัจจุบันคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับมาแล้ว มันเป็นการ ที่เราดึงอนาคตของเรามาใช้ในช่วงของมีความสุขในช่วงของปัจจุบันทุกๆวัน นี่คือสิ่งที่ถ้าในแบบของนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ากฎควอนตัม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเอาอนาคตมาใช้ในปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเอาเงินพวกนั้นมาใช้นะคะ แต่ให้ใช้พลังงานในตัวของคุณ คืออารมณ์ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกและความเชื่อของคุณ มันเป็นสิ่งที่ พี่วีบอกเลยว่า เรามองไม่เห็นหรอกค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นความเชื่อ มันเป็น กฎของจักรวาล ฉะนั้นไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก ถ้าคุณอยากจะทำคุณก็ทำ แต่พี่วีเองจะทำเพราะว่าพี่วีมีความสุขตรงนั้น และอีกที่และอีกอย่างหนึ่ง คนไทยไม่มีใครเคยสอน เขาจะทำนายทายทักแค่ว่าราศีกันย์ทำให้คุณร่ำรวย ทำให้คุณเกิดทำนายทายทักเรื่องราวอื่นๆในชีวิตของคุณว่าคุณจะรวย คุณจะจน คุณจะมีความสุข คุณจะ ประสบความสำเร็จในราศีนั้นราศีนี้ แต่เขาไม่ได้บอกวิธีว่าคุณจะทำยังไง แต่ แต่เขาจะบอกว่าให้คุณไปบูชา ไปไหว้ ไปกราบขอพร หรือไปทำบุญกับพระองค์นั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ คุณรู้ไหม สิ่งเหล่านี้พี่วีไม่ไม่อยากจะให้ทุกคนทำ แต่พี่วีจะบอกเคล็ดลับว่าเราต้องทำยังไง เพราะว่า มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ พี่วีเชื่อว่าทุกคน มีความเชื่อแบบนั้น ซึ่งพี่วีเองก็มีความเชื่อแบบนั้นมาก่อน ก่อนที่เราจะได้มาบูชารู้สึกความรู้สึกตัวเอง สร้างพลังให้กับตัวเอง พี่วีจะ สำนึกรู้คุณกับตัวเองมากๆ เพราะเรากำลังจะสร้างพลังในตัวของเรา เพราะเราก็คือพระเจ้า แต่นักทำนายทายทักของคนไทยส่วนมากจะบอกว่าให้เราไปไหว้กราบขอพรหรือไปทำบุญกับวัดนั้นกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ สิ่งพวกนี้มันเป็นการที่ทำให้คุณเนี่ยลดการตระหนี่ถี่เหนียว ให้คุณรู้สึกเช่นนั้น และสิ่งที่คุณจะทำวิธีหนึ่งสำหรับพี่วีเองนะ แต่อยู่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย พี่วีไม่มีที่จะไปไหว้ขอพร แต่พี่วีจะเป็นการบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พี่วีจะบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอบคุณ ท่านที่ส่งพลังของท่านที่มีอยู่มาให้กับเราเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณที่ท่านส่งพลังและสนับสนุนเราให้ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คน พี่วีจะขอบคุณท่าน โดยที่ไม่เคยขอพรว่าขอให้ลูกช้างได้รวยเถอะขอให้ลูกได้ถูกหวยเถอะขอให้ลูกสุขภาพดีเถอะขอให้ลูกขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเถอะพี่วีไม่ได้พูดแบบนี้เลย แต่คุณรู้ไหม หลายคนคนไทยแม้แต่พี่วีเองตอนที่ไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะไปขอหวยจะไปขอความสุขจะไปขอความรักจะไปขอความสำเร็จจะไปขอโชคลาภ คุณรู้ไหมสิ่งนี้คือเรากำลังขาดแคลนเรากำลังไม่มีแต่เรากำลังไปขอในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันต่างกันมันต่างกันตรงที่ ขอคือคุณขาดแคลนแต่ถ้าเกิดคุณขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประทานพรของท่านที่มีอยู่มาให้กับลูก เพื่อที่ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคนเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณท่านทั้งหลายที่ส่งพลังมาให้กับลูก มันต่างกันนะคะคุณลองไปฝึกแบบนี้ดูแต่แน่นอนค่ะความเชื่อเหล่านี้มันเราสะสมมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ถ้าคุณไม่ได้เจอคลิปนี้คุณเองก็ไม่รู้คุณลองเปลี่ยนวิธีดูแน่นอนค่ะการทำบุญการหยอดเหรียญหรือการซื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้คือการที่ลดความตระหนี่ถี่เหนียวของเราเป็นการให้อีกอย่างหนึ่งแต่การใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราจะไม่เรียกคำว่าขอแต่เราใช้คำว่าขอบคุณให้ท่านส่งพลังของท่านที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยค่ะมาให้กับเราเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งไว้และช่วยเหลือผู้คนบุญกุศลที่เราทำขอกลับคืนสู่ท่านทั้งหมดขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้พี่วีมีความสุขมากค่ะสวัสดีค่ะ